ฮัลโหลเธอ ตอนนี้ป้าอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะ ซุ้มนี้ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ เรียกว่าเป็นซุ้มดอกสะแบงนะคะ เธอ ดอกยางนา นี่คือพืชประจำอีสานใต้นะคะ เธอ ใช้ทั้งหมดนี้นะคะ 11 ล้านดอก ได้โจทย์มาวันนี้ต้องมา match ผ้าไทยนะคะ ให้ออกมาเป็นแฟชั่น และดูเป็นไลฟ์สไตล์ ใครบอกว่าผ้าไทยใส่แล้วเชย ไม่จริงค่ะ สวยมาก เธอที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือลายพระราชทานของพระองค์หญิงนะคะ เธอซึ่งเป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่พระราชทานให้กับชุมชนของทางภาคอีสานใต้ และตรงนี้นะคะก็คือม่านนะคะที่เอามาพิมพ์ลายนะคะ เป็นทางเข้างานนะคะ และตอนนี้นะคะป้าก็อยู่ที่งาน Color of บุรีรัมย์นะคะนิทรรศการผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีของจังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้คอนเซปต์ว่า The Gradients โดยในงานนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมจนถึงวันที่ 16 เมษายน 2568 ที่สนามฟุตบอลช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ภายในงานมีสินค้าไทยมากมายจาก 23 อำเภอจะตามป้ามาดูนะจ๊ะว่าจะมีอะไรน่าสนใจมาเร็ว ป่ะเธอไปดูกันว่าเราจะมีสินค้าไทยอะไรบ้าง สวัสดีค่ะอุ้ยสวยจังเลยอ่ะดู modern นะแม่เนาะเสื้อตัวนี้นะคะเป็นผ้าสิวใส่ไปทำงานได้ อันนี้ผ้าไหมจากอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะคะ ว้ายตัวนี้สวยมากเลยเธอชุดนี้ บอกเลยว่างานนี้มีร้านค้าเยอะมากเธอค่ะเป็นผ้าภาคอีสานสวยมากอ่ะ ผ้าไหมมีชัยจังหวัดชัยภูมินะคะเธอ อ๋อเป็นผ้าฝ้ายย้อมคำสวยมากเลยอ่ะ ตัวนี้ย้อมด้วยครั่งสีสวยมาก จังหวัดสกลนครก็มา ชัยภูมิก็มา จังหวัดสุรินทร์ก็มา เธอน้องหมีว่าวอีสานได้เด้ <laughs> สวยงามมาก เอาหลายๆสีแนวตั้งแนวนอนมาผสมกันจนกลายเป็นอันนี้ ตกแต่งบ้านสวยเลยอะ เป็นงานสานของบุรีรัมย์ใช่ไหมแม่ เธอตอนนี้ฉันอยู่กับน้องส้มโอนะจ๊ะเธอ นี่เราได้ชุดมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันจ้า บาย นี่มาแล้วจ้าลุคที่หนึ่งจ้า เธอนี่คือผ้าย้อมครามต่อสีนะคะ หลายหลายสีอยู่ในผืนเดียวกันนะจ๊ะเธอ ลุคต่อไปเจอกัน นี่มาแล้วจ้าลุคที่สองนะจ๊ะเธอ คือผ้าไหมจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะจ๊ะเธอ ส่วนเสื้อตัวนี้นะจ๊ะเป็นแจ็คเก็ตจากนารยาจ้า วัยรุ่นบุรีรัมย์มาแล้วจ้า เสื้อนะคะเป็นผ้าไหมมาจากบ้านนาโพนะคะ ส่วนกางเกงและหมวกนะจ๊ะเป็นผ้าไหมเหมือนกัน มาจากบุรีรัมย์และตัวนี้นะจ๊ะเธอเป็นผ้า zero waste มาทำเป็นกระเป๋าจ้า วัยรุ่นบุรีรัมย์จ้าป่ะ ชุดที่ 4 นะคะมาแล้วค่ะ ชุดเดรสนะคะ จากอำเภอสตึกบุรีรัมย์ค่ะ เป็นกระเป๋าสานนะคะ ดูมาดามมาก เธอตอนนี้ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ตอนนี้ป้าอยู่กับคนพิเศษอีกคนหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ คุณแนนค่ะ
สวัสดี
น้องแนน น้องแนนวันนี้น้องแนนต้องพาป้าไปดู exhibition แล้วก็ไปดูนิทรรศการภายใต้คอนเซปต์ว่า Color of บุรีรัมย์อันนี้สวยมากเลย อันนี้คือปีนี้คือสร้างเป็นโดมห้องแอร์เลยถูกปะ
ใช่ ห้องนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผ้าโบราณ ห้องนี้ก็เป็น private collection ของคุณศักดิ์ชัยกายค่ะ
ว้า
ซึ่งก็จะเป็น
ว
ซึ่งเดี๋ยวสมัยนี้เขาไม่ค่อยทอกันแล้วค่ะ
ของความเป็นอยู่
ถ้าเป็นแบบ figures อะไรมากๆขนาดนี้ก็จะไม่ค่อย
แล้วอย่างนี้ตอนนี้ถ้าเกิดจะกลับมาทอได้ไหมอะ
ก็มีบางบ้านที่ทำได้ มัน Amazing มากหาดูได้ยากมาก
Amazing หาดูไม่ได้แล้วเธอนี่เนาะ
แดงๆ เข้มๆ
ใช
ก่ำๆเลือดนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ แต่สีสวยมาก
อันนี้ก็คือ present day ปัจจุบัน อยู่ภายใต้โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกของพระองค์หญิงสิริวัณณวรีนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็คือท่านก็สนับสนุนน้องๆ young designer อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็อันนี้เราก็ select มา 4 ท่านนะคะ เด็กๆ 4 คน
ค่ะ
คอนเซปต์เราคือ ready to wear ก็คือแยกชิ้น
แต่ก็ร่วมสมัย
เราอยากให้เขาได้เห็นมิติใหม่ของการใช้ผ้าไทยมากขึ้น ไม่ใช่แค่แบบชุดเดิมๆ
ฮะ
ชุดครูชุดที่ไปงานบุญงานบวช วิธีจับคู่สีใหม่ๆ คนรุ่นใหม่เขาอาจจะตอบโจทย์มากขึ้น
ฮะ อันนี้ลาย
ห้องนี้จะเป็นไลฟ์สไตล์ค่ะ
แต่อันนี้คือลายของท่านเปล่า
ลายใหม่ค่ะ ลายพระราชทานใหม่ของท่านปีนี้ใช่จริงๆก็อยากสื่อให้เห็นว่าผ้าไทยหรือ
ลายพระราชทานของท่าน
motif ไทยเนี่ยเราไม่ได้ apply แค่เสื้อนุ่งห่มอย่างสามารถทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
อันนี้เหมือนบานเฟียมที่แต่งตัวของคนสมัยก่อนเนาะกระจกแต่อันนี้ก็สวยนะ
ใช่
Zero Waste
ถูกต้องค่ะ
คือผ้าที่เหลือเอามาแบบว่ามาทำให้เกิดประโยชน์
ใช่ เก้าอี้ที่เราคุ้นชินค่ะ
เก้าอี้ร้านก๋วยเตี๋ยวอะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
สีธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะที่เนี้ย
ทั้งหมดนี่เป็นสีธรรมชาติ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอื้อกับการสวดมนต์ก่อนนอน
อ๋อเธอสีธรรมชาติเอื้อต่อการสวดมนต์ห้องนี้เป็นห้องอะไรนะคะ
ห้องเกี่ยวกับเรื่อง Memories of บุรีรัมย์นะคะจะ
เป็น cinema room
เป็นหนังที่พี่การศิวโรจน์นะคะ มากำกับให้
ค่ะ
Colors of บุรีรัมย์ก็คือ Color สีสันของคนของ culture ของเรา
ค่ะ แต่อันนี้ก็คือ Zero Waste ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ตั้ง inspiration ให้กับชุมชน
ค่ะ
แล้วเขาไปต่อยอดได้เองซึ่งอันนี้ถูกต้องนะตือว่านี่มีเคยแบบว่ามาสอนถักหรือเปล่า
ไม่รู้ถ้านาตือเจอก็บอกนั้นด้วย เพราะว่าก็ยังไม่เจอ
เออ
เพราะว่าก็ยังไม่เจอ conclusion แล้วค่ะ นี่คือสุดท้ายท้ายสุดของเราก็จากวอลปีที่แล้วค่ะ mix ให้มันไม่นวลขึ้นสนุกขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จริงๆ อันนี้ก็คือลายใหม่ที่ท่านเพิ่งพระราชทานนะคะ
อันนี้คือลายพระราชทานของท่านคือเอาผ้าไหมมาทำให้กลายเป็นการอัดพีช
waste ของเราเหมือนกันบางอย่างที่มันชิ้นเล็กเกินที่จะไปเป็นเชือกเป็นอะไรได้ก็
เสื้อ ก็คือเอามาติดเสื้ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ นี่ก็เดียวกันที่รีไซเคิลแต่เราไปให้บ้านที่ทำรองเท้าแตะจากผักตบชวา
อันนี้ ผ้าไหมมาทำรองเท้า
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยน้องแนนทุกครั้งที่มาที่บุรีรัมย์นะทุกปีเป็นการรอคอยเลยคืองาน
ค่ะ ค่ะ
Color of บุรีรัมย์นี่คือ happy มากที่ได้มาตลอดเปลี่ยนแปลง inspire ทุกอย่างขึ้นมา ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก็เชิญของปีหน้าด้วยแล้วกันนะคะล่วงหน้า
โอ้ยเธอปีหน้าฉันจะได้มาบุรีรัมย์อีกแล้ว ป้าบอกเลยนะคะว่างาน Color of บุรีรัมย์ปีนี้นะคะ ตอบโจทย์ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น 1. ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และพัฒนาการศิลปะของผ้าไหมไทย 2. วิวัฒนาการผ้าไหมไทยในโลกแฟชั่นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ 3. นวัตกรรมการนำผ้าไหมไทยมาประยุกต์ใช้กับเครื่องประดับและใช้ในชีวิตประจำวัน 4. การอนุรักษ์ผ้าไหมไทยโบราณ ควบคู่ไปกับการค้นคว้าและพัฒนาการนวัตกรรมนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการ See Now Buy Now การเลือกซื้อผ้าไหมลวดลายพิเศษที่จัดแสดงในนิทรรศการนี้เลยได้เลยค่ะ เธอวันนี้มีความสุขมากเลยเธอใครที่สนใจมาได้เลยนะคะ ที่งาน Color of บุรีรัมย์นะคะ นิทรรศการผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีของจังหวัดบุรีรัมย์งานนี้นะคะ ถือว่าเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ลายพระราชทานของพระองค์หญิงสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผ้าไทย ให้ทัดเทียมมหาอำนาจแฟชั่นโลกค่ะ งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมถึง 16 เมษายน 2568 นะคะ ที่สนามฟุตบอลช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วเจอกันนะจ๊ะเธอ บาย